กราบสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาทานข้าวกันครับผม วันนี้เมนูของเราก็จะเป็นนี่ครับน้ำพริกผัดหมูนะครับผม นี่บอกเลย ก็จะมีผักสดนะครับ ไม่มีแล้วในตู้เย็นมีแค่ไก่กับขาวกับกระหล่ำหน่อยนึงนะครับผมนี่ไข่ต้มครับหนึ่งใบต้มไว้ตั้งเมื่อคืน นี่ครับ แกงชูชีของเราก็ยังอยู่แต่เมื่อวานนะครับผมเราก็จะมากินข้าวกันเนาะวันนี้ ไป กินกันเลยดีกว่าเป็นไงบ้างทำเองกินเองอร่อยเองไปเลยดีกว่า เราเริ่มต้นเลยแล้วเลยนี่รอไข่ปอกไข่ก่อนเลย มากินข้าวกันด้วยกันครับเพื่อนๆเช้านี้ หรือทุกคนสายแล้วก็ไม่รู้แล้วผมก็ช้า <laughs> ไข่ต้มคู่กันครับกับน้ำพริกเผาผัดหมูเนาะ ของผมนี่ ลองทำเองด้วยนะวันนี้ แม่บอกวิธีการทำแล้วเราก็ทำเอง ไม่รู้ว่า จะอร่อย ถูกปากหรือเปล่า รสชาติก็ได้นะครับ แต่ ไม่เหมือนที่แม่ทำเนาะ คนนี้ทำแบบไม่เหมือนที่แม่ทำเพราะแม่เขาจะผัด ไม่รู้ว่าอร่อยกว่านี้เนาะรสชาติของแม่เนาะ แต่เราก็ ทำแล้วเนาะเราก็ต้องกินของเรา แม่ไม่ผัดให้วันนี้ เราก็ต้องผัดกินเอง เดี๋ยวก็วันหลังเดี๋ยวให้แม่ทำใหม่ วันนี้เรากินไปก่อน แต่ก็อร่อยนะ แต่มันเหมือนอร่อยไม่สุด <laughs> ไม่เหมือนที่แม่ทำเนาะ ที่แม่ทำจะอร่อยแบบอร่อยอ่ะ บอกไม่ถูกเราทำกินเองแบบ เหมือนไม่ค่อยอร่อยหรอ แต่แค่พอกินได้นะครับเพื่อนๆแต่ก็ทำให้กินได้นะ <laughs> ถ้ามีแตงกวาหรือว่ามะเขือเปราะนะครับเดี๋ยวดิบเนาะ จะเข้ากันกว่านี้ แต่ถือว่าแค่นี้ก็ อร่อยนะครับผม เช้านี้ ช่วงนี้แม่ก็ยังกินไม่ได้เนาะน้ำพริกเผ็ดๆเพราะว่าแม่เขาปวดท้องเนาะ แล้วตักแบบ นี้นะครับนี่ใส่แล้วก็ห่อผักกินอย่างนี้เลย เนี่ยอร่อยมากบอกเลย เพื่อนเพื่อนไปลองทำกันดูนะครับไปลองทำกันกิน หรือท่านใดเคยกินบ้างอร่อยแบบไหนลองคอมเมนต์ให้ดูหน่อย ว่ามีใครเคยทำกินแบบนี้ไหมครับ ผมขออนุญาตไปกินก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ